โอเคมาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ning อสังหาพะเยานะคะวันนี้จะพาทุกคนค่ะมาดูบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะแป๊บนะทุกคน โอเคมาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีทุก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่ ท่านเลยค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ning อสังหานี่ค่ะทุกคนค่ะสภาพบรรยากาศจ้ารอบๆนะคะบ้านหลังนี้ค่ะที่เราจะ ขายกันนะคะสำหรับใครนะคะที่แบบว่าอยากจะมีความเจริญนะคะทุกคนมาอยู่แถวภาคเหนือนะคะแล้วจังหวัดพะเยานะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกค่ะทุกคนนะคะที่จะให้ทุกคนได้พิจารณากันใครที่วางแผนนะจะอยู่เหนืออยู่แล้วอยากมาอยู่จังหวัดพะเยาแต่หาบ้านไม่ได้นะมามาดูบ้านหลังนี้กับแอดมินกันนะคะสำหรับหลังนี้นะคะจะเป็นไซส์สามห้องนอนนะคะสองห้องน้ำค่ะบนเนื้อที่หนึ่งร้อยสิบแปดตารางวานะคะเนื้อที่ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะคะทำเลจ้ะทุกคนอยู่ที่บ้านหนองบึงนะตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรคะอยู่ใกล้ตัวเมืองแล้วกันเพราะจากหลังเนี้ยนะคะไปตัวเมืองพะเยาค่ะขับรถแค่สามกิโลเมตรนะคะแต่ถ้าใครจะไปค่ายขุนเจืองนะคะก็ขับรถไปประมาณหนึ่งกิโลค่ะไปตลาดสดท่าวังทองก็ประมาณหนึ่งกิโลเหมือนกันนะคะไม่ไกลค่ะใกล้ๆแล้วแถวนี้นะคะก็ใกล้โรงพยาบาลค่ายขุนเจืองด้วยนะคะถ้าใครเป็นห่วงในเรื่องของแบบเออเวลาเจ็บป่วยไม่สบายนะคะจะไปโรงพยาบาลไกลไหมยากหรือเปล่านะคะจากหลังนี้ไปนะคะใช้เวลาประมาณห้านาทีค่ะถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะตลาดสดก็ใกล้ๆนะคะแล้วตลาดสดนะคะทุกคนก็มีทั้งของสดของแห้งเพราะตลาดสดท่าวังทองก็เป็นตลาดสดขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะอ่ะทุกคนค่ะมาดูรายละเอียดบ้านหลังนี้นะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะทุกคนก็เป็นสไตล์เขาเรียกว่าอะไรทุกคนปั้นหยาเนาะผสมมินิมอลนะคะผสมโมเดิร์นนะคะอยู่ในแบบหลังเดียวกันเลยแล้วสำหรับหลังนี้นะคะเนื้อที่เขาก็จะกว้างนิดนึงนะคะโรงจอดรถก็จะจอดรถได้หลายคันนะคะด้านข้างโรงจอดรถค่ะทุกคนก็จะมีห้องเก็บของเก็บอุปกรณ์นะคะทำสวนทำเกษตรไว้ให้ด้วยนะคะบ้านจะได้ไม่รกนะคะทุกคนแล้วตอนนี้นะคะหลังนี้คือยังไม่มีคนอยู่นะคะทุกคนหญ้ามันก็จะรกนิดนึงนะคะก็มีพื้นที่สวนนะคะด้านข้างบ้านนะคะแล้วก็ด้านหน้าด้านหลังของตัวบ้านก็ยังเหลือค่ะทุกคนนะคะสำหรับหลังนี้นะ อ่าโอเคนะคะ เสียงมาเดี๋ยวลดเสียงก่อนเสียงเตียง นี่ทุกคนคะเป็นยังไงบ้างคะบ้านหลังนี้นะเมื่อกี้นะคะ มีผู้เฒ่าผู้แก่นะคะสองสามท่านนะคะ เดินผ่านมานะคะเขาบอกว่าอุ้ยในซอยเนี้ยหลังเนี้ยสวยที่สุดละนะคะ หลังเนี้ยในซอยเนี้ยสวยที่สุดละนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยถึงแม้มันจะเป็นนะคะ แปลงสามเหลี่ยมนะคะ ทุกคนก็คือที่ดินแปลงเนี้ยค่ะ มันจะเป็นแปลงสามเหลี่ยมนะผู้เฒ่าผู้แก่เขาบอกว่าเออไม่ได้เป็นปัญหาเลยบ้านมันสวยนะคะ ก็แค่แก้เคล็ดแก้ฮวงจุ้ยนิดหน่อยนะคะ ทุกคนก็คือกั้นรั้วซะมันก็ไม่เป็นอะไรละนี่ทุกคนคะเขาบอกวิธีแก้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ จริงๆแล้วเราก็กั้นรั้วให้เรียบร้อยแล้วนะ ทุกคนเนี่ยให้มันไม่เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ทุกคนก็เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ด้านข้างตรงฝั่งโน้นเลยนะคะ ที่เรากั้นรั้วไว้ให้นะคะ แล้วก็จะได้ไม่เสียเนื้อที่ที่ดินด้วยนะจ๊ะหลังนี้กว้างมากนะคะสำหรับใครที่บอกว่าต้องการบ้านนะคะ พื้นที่กว้างๆนะจ๊ะทุกคนต้องมาดูหลังนี้นะ อ่าใครอยากได้นะคะ ทุกคนค่ะมาดูได้เลยนะคะ ที่หลังนี้นะ กว้างๆจากบรรยากาศดีๆนะคะ เพื่อนบ้านก็น่ารักนะคะ ชุมชนแถบนี้ก็เป็นชุมชนใหญ่เลยทีเดียวเชียวค่ะทุกคนนะคะ ไม่เปลี่ยวไม่เหงานะคะ ปลอดภัยนะคะ ระบบสาธารณูปโภคครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าประปานะจ๊ะทุกคนแล้วก็นะคะระบบขยะนะคะ อันนี้ก็คือพร้อมสับเลยนะคะ ส่วนวัสดุของเราจ้ะทุกคนเราก็เน้นความแข็งแรงนะจ๊ะโรงรถนะคะ เราก็ใช้เหล็กนะคะนี่อย่างดีนะจ๊ะทุกคนค่ะ นี่ ใครบอกว่าอยากได้บ้านแบบมีเนื้อที่นะคะ กว้างๆนะคะ ทุกคนก็มาดูกันได้นะจ๊ะที่หลังนี้นะ ชอบกดไลค์ใช้กดแชร์นะจ๊ะทุกคนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วหลังนี้นะคะ ทุกคนจัดโปรโมชั่นด้วยนะ อ่ะทุกคนค่ะไปดูนะคะ ด้านในของตัวบ้านกัน อ่ะมาเลยค่ะ นะ มาดูด้านในของตัวบ้านกันจ้ะทุกคนด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นระเบียงนะคะ โล่งๆนะคะ สามารถที่จะแบบว่านั่งเล่นได้นะคะ หาโต๊ะหาเก้าอี้มาวางนะคะ นั่งเล่นนั่งชิลกันได้นะคะ เช้าๆเย็นๆอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะโซนนี้ตอนเย็นๆนะคะ ทุกคนบรรยากาศก็ดีเลยทีเดียวเชียวนะคะอ่ะไปไปดูนะคะ ของตัวบ้านกันจ้ะทุกคนจ้า นี่เลยนะคะสำหรับโซนด้านในของตัวบ้านนะคะ ห้องรับแขกค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะคะ อันนี้บ้านมือหนึ่งนะทุกคนสร้างสำหรับขายโดยเฉพาะเลยจ้ะทุกคนค่ะอยู่ในโครงการบ้านพรนิมิตเฟสหนึ่งนะจ๊ะสำหรับหลังนี้นะ นี่ทุกคนค่ะผ้าม่านมุ้งลวดพร้อมนะจ๊ะอันนี้เราแถมให้นะคะโซนนี้ค่ะทุกคนนะคะก็สามารถเป็นโซนนั่งเล่นได้นะคะ จัดโซฟาจัดทีวีจัดอะไรลงนะคะโซนนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่นได้เลยนะคะ ส่วนโซนโน้นค่ะ ถ้ามีใครมีแขกไปใครมานะคะ หรือว่าโซนนี้จะใช้เป็นโซนแบบว่า ทานข้าวก็ได้นะคะ แล้วแต่นะทุกคนนี่โซนนี้เราก็แต่งไฟแต่งอะไรไว้ให้นะคะ อ่ะมาดูนะคะ โซนห้องครัวกันค่ะทุกคนค่ะว่าห้องครัวของบ้านหลังนี้เป็นยังไงบ้างนะจ๊ะนี่ค่ะ ห้องครัวเขาก็กว้างๆนะคะ ทุกคนเคาน์เตอร์ครัวนะคะมี ไว้ให้และเรียบร้อยนะคะ นี่เลยนะคะเคาน์เตอร์ครัวก็กว้างๆนะจ๊ะทุกคน ห้องครัวก็กว้างๆนะคะทำครัวได้ นะตอนนี้ใครจะเอาแบบว่าโต๊ะทานข้าวนะคะมาตั้งในห้องครัวก็ได้นะคะเพราะว่าห้องครัวนะคะของบ้านหลังนี้ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวทุกคนค่ะไปดูห้องนอนใหญ่กันค่ะ ไปดูห้องนอนใหญ่และห้องน้ำกันนะคะสำหรับห้องนอนใหญ่นะคะของบ้านหลังนี้ค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนที่กว้างที่สุดนะคะของบ้านหลังนี้ค่ะ อ่ะมา นี่เลยนะคะทุกคนค่ะโซนห้องนอนใหญ่ค่ะ กว้างๆโล่งๆนะจ๊ะใครที่กำลังมองหาบ้านอยู่นะแต่ยังไม่ได้นะคะทุกคนลองมาดูหลังนี้นะจ๊ะ ชอบถูกอกถูกใจนะคะจัดได้เลยนะคะทุกคนผ้าม่านมุ้งลวดนะคะมีให้พร้อมนะคะอ่ะมาดูห้องน้ำกันนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะห้องน้ำเขาก็แต่งสวยนะทุกคนติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะพัดลมดูดอากาศอะไรทำไมไว้ให้เรียบร้อยนะคะกั้นโซนเปียกโซนแห้งให้ด้วยนะคะสะดวกสบายต่อการใช้งาน มากๆเลยนี่นะคะ ประมาณนี้เลย นี่ใครอยากได้นะจ๊ะทุกคนค่ะสวยๆนะคะแบบนี้นะ นัดดูนัดชมกันได้เลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ตอนนี้ราคาจัดโปรโมชั่นด้วยนะจ๊ะ อันนี้อ่ะมาดูนะคะห้องน้ำแขกกันค่ะอ่าออกมาจะออกมานะคะนี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแขกนะคะอยู่ในห้องรับแขกค่ะทุกคน อันนี้เราก็ติดตั้งนะคะเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ สำหรับห้องน้ำด้านนอกนะคะ นี่ใครที่กำลังมองหาบ้านนะยังหาไม่ได้นะจ๊ะลองมาดูบ้านหลังนี้ก่อนนะคะก่อนตัดสินใจนะ นี่อยากดูตัวเป็นๆนะจ๊ะทุกคนหลังเป็นๆนะคะก็มาดูกันได้ อ่ะทุกคนค่ะมาดูห้องนอนเล็กกันนะคะเธอจะส่องขนาดนั้นเลยเหรอเธอจะส่องให้เห็นอันนี้เลยไหมเออ จะส่องให้เห็นแบบว่าขี้ใครอะไรอย่างนี้เลยไหมเออทุกรูขุมขนนะคะ บอกว่าช่างกล้องเป็นคนละเอียดนะจ๊ะทุกคนค่ะ แซวแซวนะคะช่างกล้องเป็นคนละเอียดนะคะ เธอละเอียดมากทุกจุดนะคะก็อยากจะให้ลูกค้าได้เห็นทุกจุดทุกมุมของบ้านอะไรอย่างนี้กระบงกระเบื้องลายอะไรอย่างนี้ทุกคนฝีมงฝีมือช่างอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะส่องแบบว่าชัดๆเลยนี่ห้องนอนเล็กนะทุกคนอ่ะมาดูห้องนอนเล็กนะคะอีกห้องกัน อันนี้ นะคะไหนๆก็พาลูกค้าส่องแล้วนะคะพาลูกค้าส่องพื้นที่เหลือหลังบ้านด้วยนะกับปั๊มน้ำแทงน้ำนะคะที่เราติดตั้งไว้ให้ อันนี้นะคะ ทุกคนค่ะห้องนอนเล็กนะจ๊ะอีกห้องหนึ่ง ใครที่บอกว่ามีลูกเล็กเด็กแดงนะคะพ่อคุณแม่จะมาอยู่ด้วยนะสองห้องนี้ได้เลยนะคะ อ่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวจะเปิดไปให้ดูนะคะ โซนหลังบ้านนะคะ พื้นที่เหลือของ บ้านหลังนี้นะคะ ว่าเหลือประมาณเท่าไหร่ แต่ตอนนี้นะอย่างที่บอกนะคะ ทุกคนนะคะ มันจะรกนิดนึงนะ เพราะว่านะคะบ้านไม่มีคนอยู่นะคะ ทุกคนหญ้ามันก็จะขึ้นนะ อ่ะไปดูนะคะโซนพื้นที่ด้านหลังของตัวบ้านจ้ะว่าเป็นยังไง นี่ใครนะคะชอบปลูกผักทำสวนนะคะทำสวนครัวนะคะ พื้นที่หลังบ้านก็ยังเหลือนะ หรือถ้าใครอยากจะต่อเติมนะคะ ครัวนอกนะ พื้นที่ด้านหลังบ้านก็ยังเหลือนะคะ อ่าแล้วทีนี้นะจ๊ะทุกคนค่ะมาแจ้งราคาบ้านหลังนี้กัน ใครอยากเป็นเจ้าของอยากจับอยากจองนะสามห้องนอนสองห้องน้ำร้อยสิบแปดตารางวานะจ๊ะ มากันในนะคะราคานะคะ เป็นราคาโปรโมชั่นเลยนะ ลดจากนะคะสองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทนะคะ นี่มามุมนี้นะคะ เหลือแค่ บาทนะจ๊ะ ใครอยากได้ค่ะ โทรเข้ามาคุยกันได้เลยนะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ค่ะ เจ็ด สี่ แปด ห้า สาม สาม เจ็ด นะ สอง หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า เก้า ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า ศูนย์ เก้า สาม ห้า หก จ้ะสำหรับวันนี้นะคะ Ning ฝากบ้านหลังนี้ด้วยนะคะ ใครสนใจค่ะ ทักมาได้เลยนะสำหรับวันนี้ สวัสดีและขอบคุณทุกท่านค่ะ